สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิป ชุดวิชา แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ปรัชญาการเมือง เราอยู่ในหน่วยที่ ห้า นะครับ เรื่องแนวคิดสาธารณรัฐนะครับ เอ่อ สองคลิปที่แล้วเนี่ยเรากล่าวถึงแนวคิดสาธารณรัฐนะครับ ใน ยุคโบราณก็คือเป็นยุคก่อนโรมัน แล้วก็ เอ่อในช่วงโรมันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะเริ่มเข้าสู่ เอ่อแนวคิดสาธารณรัฐในใน ในยุคใหม่นะครับ ก็สักครู่นะครับ ก็ อ่าเรามาดูตอนที่ ห้าจุดสอง นะครับ ตอนที่ ห้าจุดสอง ก็คือเป็นพัฒนาการของแนวความคิดสาธารณรัฐในยุคใหม่นะครับ อ่าแนวคิดสาธารณรัฐในยุคใหม่เนี่ยถูกรื้อฟื้นขึ้นมาในยุคเรเนซองส์นะครับ อ่าทางนครรัฐบริเวณตอนเหนือของคาบสมุทรอิตาลีนะครับ เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนการเมืองนะครับ ในการปกครองตนเอง อันที่สองก็คือเพื่อให้เป็นอิสระจากอิทธิพลของฝ่ายศาสนาจักร และก็ชาติมหาอำนาจ ได้แก่ เอ่อฝรั่งเศสและก็สเปนนะครับ โดยใช้งานของนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยสนับสนุนนะครับ ต่อมาเนี่ยแนวคิดสาธารณรัฐสมัยใหม่เนี่ยก็ได้รับความนิยมในอังกฤษและสหรัฐอเมริกานะครับ กรณีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแนวคิดสาธารณรัฐสมัยใหม่เนี่ยกลายเป็นรูปแบบของระบบการปกครองนะครับ ผ่านเอกสารสำคัญที่ชื่อว่า The Federalist Paper นะครับ แล้วก็แนวคิดสาธารณรัฐสมัยใหม่เนี่ยส่งผลต่อเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสในปีคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับ เรามาเรื่องที่ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง ก็คือเรื่องนิโคโล มาเคียเวลลีและสาธารณรัฐอิสระทางตอนเหนือของอิตาลีครับ เรามาดู main idea ของเรื่องนี้ครับ ตัวแบบของรูปแบบสาธารณรัฐของโรมันเนี่ยถูกส่งต่อมายังยุคเรเนซองส์นะครับ ในช่วงฟื้นฟูศิลปวิทยาการหรือเรเนซองส์เนี่ยในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง เนี่ย มีการเกิดขึ้นของสาธารณรัฐอิสระ เราเรียกว่า Italian Free City Republic นะครับ ทางตอนกลางและตอนเหนือของอิตาลีนะครับ เงื่อนไขหลักของการดำรงอยู่ของนครรัฐก็คือความเป็นอิสระ แล้วก็โดยการไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอิทธิพลภายนอกนะครับ อิทธิพลภายนอกคือที่ไหนบ้าง ก็คืออันที่หนึ่งก็คืออำนาจของสันตะปาปาที่กรุงโรมนะครับ กับอันที่สองก็คืออำนาจจากมหาอำนาจยุโรป โดยเฉพาะกษัตริย์ฝรั่งเศสและกษัตริย์สเปนนะครับ ที่พยายามขยายอิทธิพลเนี่ยเข้ามาในตอนเหนือของคาบสมุทรอิตาลีนะครับ นิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยกับแนวคิดสาธารณรัฐเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือมีความเชื่อมโยงกับชีวิตเสรีของพลเมือง และอันที่สองก็คือความเป็นอิสรภาพของรัฐ อันที่หนึ่งก็คือชีวิตเสรีของพลเมืองก็คือต้องไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองจากผู้ปกครองที่ ใช้อำนาจตามอำเภอใจนะครับ หรือจากรัฐบาลที่เป็นทรราช ก่อนที่สองก็คือต้องเป็นต้องมีความเป็นอิสรภาพของรัฐ ก็คือการไม่ตกเป็นเมืองขึ้นหรืออาณานิคมจากรัฐภายนอกครับ ทีนี้เรามาดูคำถามท้ายเรื่องนะครับ ก็สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้นะครับ เงื่อนไขที่นิโคนิโคโลมาเคียเวลลีกล่าวถึงว่ามีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของระบบสาธารณรัฐมีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งก็คือต้องมีการเคารพและปฏิบัติตามจารีตประเพณี ข้อสองก็คือความเป็นเมืองต้องอยู่เหนือและมีความสำคัญมากกว่าชนบท ข้อสามเมืองต้องมีพื้นที่และจำนวนประชากรที่เหมาะสม ข้อสี่ต้องสร้างสถาบันที่มีอำนาจและพลังของประชาชนให้การสนับสนุน ข้อห้าจิตวิญญาณสาธารณะและคุณธรรมของความเป็นพลเมืองจะต้องไม่หายไปครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาฮะแนวคิดหลักของยุคเรเนซองส์เนี่ยก็คือแนวคิดมนุษยนิยม อันนี้เราเรียนมาจากหน่วยที่สามแล้วนะ อันนี้แนวคิดมนุษยนิยมเนี่ยเรียกว่า humanism นะครับ เป็นแนวคิดที่สนใจภาษาและวรรณกรรมของลาตินนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นการให้ความสำคัญเรื่องเสรีภาพและอิสระในการปกครองตนเอง เรียกว่า Civitas Libera นะครับ หรือ Free State ซึ่งเป็นแนวคิด Neo-Roman นะครับ ได้รับอิทธิพลจาก Digest of Roman Law นะครับ ซึ่งแยกความแตกต่างระหว่าง Liber Homo คือ Free Person หรือเรียกว่าเสรีชน กับ Servus หรือ Slave ที่เป็นทาส ทาสตกอยู่ภายใต้การควบคุมของนายก็คือ in potestate นะครับ ไม่มีอิสระในการดำเนินการภายใต้เจตเจตนาของตนเองนะครับ sui iuris นะครับ นิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยมีงานเขียนที่สำคัญชื่อ Discourse Discorsi นะครับ ซึ่งเกิดเนื่องจากการที่นิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยวิพากษ์งานของไลวีซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์โรมัน โดยไลวีเนี่ยให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือเสรีภาพของบุคคล เรียกว่า Vivere Libero กับการมีชีวิตที่เสรีก็คือ Free Way of Life ที่เชื่อมโยงกับสถานะของรัฐเสรีเรียก The Free State หรือเรียกว่า Civitas Libera นะครับ ชาวโรมันเนี่ยประสบความสำเร็จในการเลือกผู้นำในตำแหน่งกงสุลแทนกษัตริย์แบบสืบสันตติวงศ์นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์การขับไล่ทรราชทาควินุสนะครับตามด้วยการสถาปนาระบอบสาธารณรัฐเนี่ยปกครองมาตนเองมาหลายร้อยปีนะครับ เสรีภาพและอิสระในการปกครองตนเองเนี่ยก็เปรียบได้กับกายทางการเมืองเรียกว่า political body นะครับ สามารถดำรงความเป็นอิสระได้ต่อเมื่อมีเจตจำนงที่เป็นของตนเอง กายทางการเมืองเนี่ยจะเป็นอิสระได้ขึ้นกับตัวของพลเมืองนะครับ มีอิสระไม่ตกอยู่ภายใต้การปกครองจากผู้ปกครองก็คือไม่ตกอยู่ภายใต้เจ้ากษัตริย์หรือขุนนาง กษัตริย์และขุนนางเนี่ยทำให้เป้าหมายทางการเมืองเนี่ยเป็นเมืองซึ่งไม่ใช่บุคคล การที่พลเรือนเนี่ยมีอิสระในการปกครองตนเองก็จะส่งผลทำให้เกิดความยินยอมทำให้เกิดกฎหมายและรัฐบาลที่เกิดจากการมีส่วนร่วมเรียกว่า autonomous Auto บวกกับ nomos เนี่ยก็คือเป็นการกำหนดออกกฎต่างๆที่เป็นของตนเอง ซึ่งสะท้อนถึงสถานะที่เป็นเอกราชและมีอิสรภาพครับ มาจากการที่ชุมชนการเมืองเนี่ยสามารถมีกฎหมายระเบียบแบบแผนที่ออกโดยผู้คนในชุมชนด้วยตนเอง กฎหมายที่ออกมาจากความยินยอมเนี่ยก็คือการเป็นชุมชนที่พลเมืองเนี่ยสามารถมีอิสระในการปกครองตนเอง ผ่านการเลือกผู้ปกครองเรียกว่า Podesta หรือ Signor นะครับในรูปแบบที่สภาเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งของพลเมือง สถาบันทางการเมืองเนี่ยที่ตัวแทนมาจากการเลือกของพลเมืองเนี่ยเราเรียกว่า sovereign deliberation ก็คือเป็นคณะบุคคลที่ได้รับเลือกจากพลเมืองทำหน้าที่ได้ดีกว่าการที่พลเมืองเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มจะเกิดความไร้เสถียรภาพทางการเมืองทำให้เกิดการปกครองสลับไปมาระหว่างประชาธิปไตยเผด็จการและอนาธิปไตยครับ ต่อมาเรามาดูประเด็นเรื่องการปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐอิสระนะครับ ซึ่งปรากฏในรัฐต่างๆ ก็คือโบโลญญา ปาดัว อาเรโซ เวนิส ลุชคา เซียนา ปิซา ฟลอเรนซ์ และมิลานครับ สถานะสาธารณรัฐอิสระทางตอนเหนือของคาบสมุทรอิตาลีเนี่ยเป็นแบบอย่างในเรื่องต่อไปนี้นะครับ ก็คือข้อหนึ่ง พลเมืองมีเสรีภาพมีศักดิ์ศรีในความเป็นพลเมืองเรียกว่า civic dignity การที่สองก็คือเป็นสถานที่ซึ่งผู้ใต้ปกครองเนี่ยได้เรียนรู้และมีประสบการณ์กับความเป็นพลเมือง ซึ่งแตกต่างไปจากการเป็นผู้ใต้การปกครองของกษัตริย์ขุนนางอภิชนสันตะปาปา ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นการเป็นไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินเรียกว่า subjects นะครับ รูปแบบของการปกครองตนเองของอิตาลีเนี่ยประกอบด้วยโครงสร้างทางการเมืองที่เป็นคณะสภาผู้ปกครอง ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพลเมือง ซึ่งเป็นแนวคิดที่ต่อเนื่องมาจากการปกครองแบบผสม ลักษณะรูปแบบการปกครองด้วยตนเองของนิโคของอิตาลีนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือผู้นำสูงสุดเนี่ยมาจากการเลือกตั้งเรียกว่า elected monarchy การที่สองก็คือคณะผู้บริหารสมาชิกที่ปรึกษาและการเลือกตั้งเนี่ยอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมาย ผู้นำที่ได้รับเลือกมาจากประชาชนเนี่ยก็จะปฏิบัติงานโดยมุ่งประโยชน์และสนองความต้องการของคนส่วนใหญ่ มีรูปแบบผสมซึ่งมีที่มาจากราชาธิปไตยอภิชนาธิปไตยและประชาธิปไตยครับ ให้กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยได้เข้ามาแบ่งสรรตำแหน่งก็คือเจ้าขุนนางอภิชนประชาชนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความแตกแยกในชุมชนการเมืองก็คือ internal strife นะครับ การปกครองตนเองของชุมชนการเมืองเนี่ยสะท้อนถึงการปราศจาก อิทธิพลและก็การรุกรานจากภายนอกครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปนะครับ เรื่องรูปแบบการปกครองสาธารณรัฐอิสระ ซึ่งเป็นความท้าทายต่ออำนาจนะครับ ต่ออำนาจอะไรบ้างก็คืออำนาจที่หนึ่งก็คืออำนาจของศาสนาจักรของสันตะปาปา แล้วก็ที่สองก็คือการแยกตัวเป็นอิสระจากบรรดารัฐที่มีเจ้าผู้ปกครองด้วยการสืบสกุลเรียกว่า hereditary monarchy นะครับ สาธารณรัฐอิตาลีต้องการอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือความเป็นเสรีภาพ นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือความเป็นเอกภาพและความมีคุณธรรมของพลเมือง พลเมืองเนี่ยจะเชื่อกฎหมายเท่านั้น เรียกว่า Vivere in Libertà นะครับ เสรีภาพเกิดขึ้นเมื่อไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือหรือเกินกว่ากฎหมายครับ เหตุผลที่ระบอบสาธารณรัฐเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุดคือ Optimus Status เนื่องจากอะไร ก็คืออันที่หนึ่งก็คือการประกันเสรีภาพของผู้ใต้ปกครอง กับอันที่สองก็คือการตีกรอบเรื่องการใช้อำนาจของผู้ปกครองครับ ต่อมาเรามาเข้าสู่ประเด็นเรื่องชนชั้นสูงกับระบอบสาธารณรัฐนะครับ แม้ว่าจะมีการเลือกผู้ปกครองจากพลเมืองของสาธารณรัฐอิตาลีตอนเหนือ แต่ก็เกิดการแข่งแย่ง ก็แต่ก็เกิดการแย่งชิงเรื่องผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มหรือตระกูลชั้นสูง เรียกว่า Civic Strife Faction Fighting นะครับ บทละครโรมิโอและจูเลียตของเชคสเปียร์เนี่ยกล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างตระกูลมอนตคิวและและคูพูเลตนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความวุ่นวายนะครับ การเมืองแบบวงศาคณาญาติเรียกว่า Family Politics นะครับ เกิดความขัดแย้งระหว่างตระกูลอะไรบ้างที่สำคัญ อันที่หนึ่งก็คือตระกูลเมดิซีนะครับ อันนี้เป็นตระกูลสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นตระกูลที่เป็นใหญ่ในเมืองฟลอเรนซ์ อันที่สองก็คือตระกูลบอร์เจียและก็วิสคอนตินะครับ ซึ่งเป็นใหญ่ในเมืองมิลานและเมืองปิซา ตระกูลบอร์เจียนะครับ โดยเรดิโกบอร์เจียเนี่ยข้ามมาจากฝั่งสเปนนะครับ เพื่อมาดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาในนามของโป๊ปอเล็กซานเดอร์ที่หกนะครับ ผลของความขัดแย้งระหว่างตระกูลคืออะไรนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือความไร้เสถียรภาพและความอ่อนแอของระบบระบอบการปกครอง อันที่สองคือทางออกก็คือระบอบราชาธิปไตยเนี่ยกลายเป็นระบอบที่สร้างความมั่นคงได้มากกว่านะครับ ระบอบสาธารณรัฐเนี่ยมีความใกล้เคียงกับระบอบอภิชนาธิปไตยนะครับ เหล่าผู้ดีที่มีตระกูลสูงก็คือโนเวลเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบและสำนึกในทางคุณธรรม ซึ่งอยู่กับชนชั้นสูงของนครรัฐมากกว่าที่จะเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ อริสโตเติลกล่าวถึงว่าระบอบสาธารณรัฐเนี่ยมีความแตกต่างจากระบอบประชาธิปไตยในประเด็นเรื่องเสรีภาพแบบนี้นะครับ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นรูปแบบ การปกครองที่เอื้อให้คนจนเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่าผลประโยชน์สาธารณะนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มพัฒนาการเป็นทรราชของเสียงข้างมากได้อยู่ตลอดเวลานะครับ เสรีภาพเนี่ยอยู่ในรูปของการมีอิสระเชิงกายภาพ ในขณะที่ระบอบสาธารณสาธารณรัฐเนี่ยเป็นระบอบผสมเรียกว่า mixed government นะครับ มีความสมดุลนะครับ สามารถหลีกเลี่ยงความสุดโต่งของระบอบประชาธิปไตยที่กลายเป็นทรราชบวกอนาธิปไตยได้ และเป็นการใช้เสรีภาพในทางสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชุมชนการเมืองนะครับ ไอซาเบอร์ลินนะครับกล่าวถึงประเภทของเสรีภาพดังนี้นะครับ ประชาธิปไตยเนี่ยมีเสรีภาพเชิงลบนะครับก็คือ negative freedom พลเมืองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิเสรีภาพที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าการอุทิศให้ชุมชนการเมืองนะครับ แล้วก็ ระบอบสาธารณรัฐเนี่ยเป็นเสรีภาพเชิงบวกหรือว่า positive freedom นะครับก็คือการที่พลเมืองรับรู้และปฏิบัติตนได้สอดคล้องกับชุมชนการเมืองนะครับ เบนจามินคอนสแตนต์นะครับกล่าวถึงเรื่องเสรีภาพดังนี้นะครับประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเสรีภาพของสมัยใหม่เรียกว่า modern ในขณะที่สาธารณรัฐเนี่ยเป็นเสรีภาพของยุคโบราณเรียกว่า ancient นะครับ ต่อมาเรามาเข้าสู่ประเด็นเรื่องศตวรรษที่ สิบเอ็ด การรื้อฟื้นแนวคิดของสาธารณรัฐโรมันในคาบสมุทรอิตาลีตอนเหนือตอนกลางทำให้เกิดเป็นสาธารณรัฐอิสระเรียกว่า Free Republic นะครับ พลเมืองเนี่ยทำการเลือกคณะผู้ปกครองเรียกว่าเขากงสุลโพเดสตานะครับแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยภายใต้กฎหมายและภายในกำหนดระยะเวลาภายใต้ความเป็นอิสระก็คือ independence และก็ภายใต้ความสามารถในการปกครองตนเองเรียกว่า self government นะครับ บทบาทของพลเมืองเนี่ยก็คือการใช้เสรีภาพในการดูแลจัดการชุมชนการเมืองนะครับใน เรื่องของกฎหมายการเลือกผู้ปกครองการบริหารการออกแบบสร้างหลักการโครงสร้างของสถาบันการเมืองโดยให้ประสานกับเรื่องบทบาทหน้าที่ในการเป็นพลเมืองแล้วก็เรื่องนักรบแล้วก็ผู้รักในปิตุภูมิครับ คุณธรรมที่พลเมืองของสาธารณรัฐแสดงออกมาก็คือเป็นลมหายใจของการปกครองสาธารณรัฐเรียกว่า Patriot Patriotic Citizen Values นะครับ เงื่อนไขของการเป็นสาธารณรัฐอิสระก็คือไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลภายนอกอิทธิพลภายนอกมีใครบ้างก็คือหนึ่งก็คืออำนาจของสันตะปาปาแล้วก็ที่สองก็คืออำนาจของฝรั่งเศสแล้วก็สเปน ซึ่งพยายามขยายอำนาจเข้ามาทางตอนเหนือของอิตาลีครับ ทีนี้ก็เปรียบเทียบสาธารณรัฐอิสระก็คืออิตาลีตอนเหนือกับนครรัฐกรีกและโรมันครับ สาธารณรัฐอิสระนะครับอิตาลีตอนเหนือเนี่ยมีความเป็นเสรีมากกว่าในขณะที่นครรัฐกรีกโรมันเนี่ยจะมีความเป็นเสรีน้อยกว่า สาธารณรัฐอิสระอิตาลีตอนเหนือเนี่ยเสรีภาพของคนเนี่ยผลทำให้เกิดอะไรบ้างก็คืออ่าการแสวงหาโอกาสความร่ำรวยความมั่งคั่งและการค้าแล้วก็มีกิจกรรมทางปัญญาวิทยาการและศิลปะในขณะที่นครรัฐกรีกและก็โรมันเนี่ยฐานก็คือเป็นเรื่องของการมีทาสนะครับ ตระกูลที่ร่ำรวยนะครับหลักๆมีอ่าบอร์เจียสนะครับเมดิซีอันนี้สำคัญนะครับฟอร์ซาแล้วก็วิสคอนตินะครับให้การสนับสนุนปัญญาชนและศิลปินเช่นนิโคโลมาเคียเวลลีลีโอนาร์โด ดาวินชีโดนาเทลโลไมเคิลแองเจโลนะครับ ระบอบสาธารณรัฐของโรมันเนี่ยไม่ได้เป็นการปกครองที่มีเสถียรภาพมากนัก เนื่องจาก สักครู่ครับ อันที่หนึ่งก็คือความวุ่นวายแล้วก็ความไร้ระเบียบทางการเมืองกับอันที่สองก็คือระบอบสาธารณรัฐเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการปกครองที่มีพื้นที่ใหญ่และกว้างขวาง อันแรกเลยก็คืออ่าความวุ่นวายและความไร้ระเบียบทางการเมือง เกิดจากการให้พลเมืองเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง ผลก็คือสาธารณรัฐโรมันเนี่ยล่มสลายแล้วก็ถูกแทนที่การปกครองด้วยรูปแบบจักรพรรดิหรือจักรวรรดินะครับ เพลโตเนี่ยกล่าวถึงวัฏจักรความเสื่อมของรูปแบบการปกครองนะครับ ผลของระบอบประชาธิปไตยช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมเกิดขึ้นกับคนทุกกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะชนชั้นล่าง แต่ผลของระบอบประชาธิปไตยในช่วงหลังเนี่ยก็คือทำให้บ้านเมืองอยู่ในสภาวะอนาธิปไตย จะทำให้หวนกลับสู่ระบอบเผด็จการนะครับ อันที่สองก็คือระบอบสาธารณรัฐเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการปกครองที่มีพื้นที่ใหญ่และกว้างขวางนะครับ ต่อมาเรามาเข้าสู่ประเด็นเรื่องนิโคโลมาเคียเวลลีนะครับกับแนวคิดสาธารณรัฐนะครับ งานเขียนที่สำคัญคือ The Discourse นะครับก็เป็น Discourses on Livy นะครับ สาธารณรัฐคือ Republica เนี่ยเป็นการปกครองระบอบผสมนะครับ เกิดจากส่วนดีของราชาธิปไตย อภิชนาธิปไตย ประชาธิปไตย ซึ่งนำมาสังเคราะห์ทำให้เกิดองคาพยพที่มีเอกภาพเรียกว่า Organic Unity นะครับความหมายของสาธารณรัฐนะครับ ก็จะแยกเป็นความหมายอย่างกว้างและความหมายอย่างแคบนะครับ ความหมายอย่างกว้างก็คือเป็นรูปแบบการปกครองของรัฐโรมันเราเรียกว่า Res Publica นะครับ ซึ่งรวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นของสามัญชน แล้วก็ประชาชนที่เป็นเจ้าของร่วมกัน เรียกว่า Common to a people เป็นระบอบการปกครองร่วมกับทรัพย์สินของชุมชนการเมือง ความหมายอย่างแคบของระบอบสาธารณรัฐก็คือเป็นชีวิตทางการเมืองและชุมชน เรียกว่า political and civic way of life นะครับ ก็เป็นการปฏิบัติตัวในฐานะพลเมืองนะครับ เงื่อนไขที่มีความสำคัญต่อการคงอยู่และเสื่อมสลายก็คือคอร์รัปชันของระบอบสาธารณรัฐนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือต้องปฏิบัติตามจารีตประเพณี โดยบทบาทของจารีตประเพณีเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงผู้คนกับอดีตและประวัติศาสตร์ แล้วก็ทำให้สร้างสำนึกและปลูกฝังให้รักในมาตุภูมิ ข้อสองก็คือความเป็นเมืองจะต้องอยู่เหนือกว่าชนบท เมืองในที่นี้หมายถึงพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยและการดำเนินกิจกรรมสาธารณะ และเป็นสถานที่ที่พลเมืองได้แสดงออกถึงคุณธรรมและความสามารถ อันที่สามก็คือเมืองเนี่ยต้องมีพื้นที่และจำนวนประชากรที่เหมาะสม จำนวนพลเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นชนชั้นกลางนะครับ เมืองที่ขนาดไม่ใหญ่และมีประชากรจำนวนมากเนี่ยจะกลายเป็นระบอบประชาธิปไตยได้ง่าย เมืองที่ขนาดไม่ใหญ่และมีประชากรจำนวนน้อยเนี่ยจะกลายเป็นระบอบอภิชนาธิปไตยและคณาธิปไตยได้ง่าย มองเตสซีเออร์และรูโซเนี่ยกล่าวว่าเมืองที่มีขนาดใหญ่และประชากรจำนวนมากเนี่ยเหมาะสมกับระบอบประชาธิปไตยครับ อันที่สี่ก็คือต้องสร้างสถาบันที่มีอำนาจและพลังประชาชนให้การสนับสนุนเรียกว่า popular power is institutionalized นะครับ อันที่ห้าก็คือจิตวิญญาณสาธารณะและคุณธรรมของพลเมืองเนี่ยต้องไม่หายไปนะครับ ทีนี้เรามากล่าวถึงข้อดีของการปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือประชาราษฎร์ก็คือ populace นะครับ มีความสุขุมรอบคอบ มีความมั่นคงและการตัดสินใจดีกว่าผู้ปกครอง ข้อสองก็คือประชาราษฎร์เนี่ยก็คือจะเหมือนเสียงของพระเจ้า ข้อสามก็คือความคิดเห็นของคนหมู่มากเนี่ยสามารถวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้แม่นยำละเอียดและก็ประณีตมากกว่านะครับ ผลของประโยชน์ส่วนร่วมนะครับ เรียกว่า common goods นะครับ พบเห็นได้เสมอในระบอบสาธารณรัฐนะครับ ข้อหนึ่งระบอบสาธารณรัฐเนี่ยมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ มีโชคชะตาที่ดีกว่า ระบอบเจ้าผู้ปกครอง ข้อสองเนี่ยเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าผู้ปกครองเนี่ยมักส่งผลร้ายต่อประชาชนแล้วก็ไม่ดีต่อรัฐนะครับ เรื่องที่เป็นประโยชน์แก่รัฐและประชาชนเนี่ยมักส่งผลร้ายต่อเจ้านะครับ คุณค่าของระบบสาธารณรัฐเนี่ยมีอะไรบ้างคืออันที่หนึ่งก็คือคุณคุณธรรมของพลเมืองที่แสดงออกถึงความกล้าหาญการมีความรักและการ การมีความรักการการมีความรักแล้วก็การหวงแหนในบ้านเมืองเรียกว่า civic and military virtue นะครับผลก็คือเกิดการอุทิศตัวการเอายกเอาผลประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนนะครับแล้วก็มีการยึดโยงความต้องการกับกลุ่มนะครับ The Prince ซึ่งเป็นงานของนิโคโล มาคิเวลลีเนี่ยกล่าวว่าระบอบสาธารณรัฐเนี่ยปลูกฝังให้เกิดคุณธรรมของการเป็นพลเมืองที่ดีแล้วก็ทำให้เกิดความรักในมาตุภูมินะครับได้ดีกว่าระบอบเจ้าผู้ปกครองนะครับ ต่อมาเรามาเข้าสู่ประเด็นเรื่องชาวโรมันเนี่ยเชิดชูคุณธรรมทางโลกเชื่อมโยงเข้ากับการปกครองในระบอบแบบสาธารณรัฐนะครับนิโคโล มาคิเวลลีเนี่ยยกย่องชาวโรมันในฐานะต้นแบบของสาธารณรัฐนะครับ คุณค่าของระบอบสาธารณรัฐก็คืออันที่หนึ่งก็คือปลูกฝังให้พลเมืองเนี่ยรักในแผ่นดินเกิดเรียกว่า Fatherland นะครับในเรื่องของความกล้าหาญความสามัคคีกันเนี่ยในยามสงครามแล้วก็การให้การยกย่องเชิดชูวีรกรรมในการปกป้องแผ่นดินเกิดก็คือ Magnanimity นะครับอันที่สองก็คือเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ร่างกายเรียกว่า body strength อันที่สามก็คือเสรีภาพในการกล้าแสดงออกในสิ่งที่ตนเองเชื่อถือนะครับ ผลของการที่ชาวโรมันเนี่ยปฏิบัติตามคุณค่าของระบอบสาธารณรัฐเนี่ยก็จะเป็นคุณประโยชน์ต่อสังคมกลางเมืองนะครับในเรื่องต่อไปนี้ก็คืออันที่หนึ่งก็คือมีความรักในเกียรติยศศักดิ์ศรีข้อสองก็คือมุ่งแสวงหาความรุ่งโรจน์แล้วก็ข้อสามก็คือมีเป้าหมายมุ่งสู่การปฏิบัติเรียกว่า man of action ครับ ก็เป็นอันจบเรื่องที่ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง นะครับก็จะกล่าวถึงเรื่อง ระบอบสาธารณรัฐนะครับในการเปลี่ยนแปลงในอิตาลีนะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในยุคเรเนซองส์นะครับก็ขอให้อ่านเอกสารการสอนเพิ่มเติมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ